และแล้วมหากาพย์เรือดำน้ำสิบปีก็จบลงอย่างชื่นมื่นของฝ่าย เออของฝ่ายอนุรักษ์หรือฝ่ายทหาร ซึ่งตอนนี้กระแส ชาตินิยม กระแสรักทหารกำลังมาแรง แต่เรื่องนี้อย่าลืมนะครับ ว่าเรือดำน้ำที่ไม่มีเครื่องเนี่ยงุนงงกันมาเป็นสิบปีอันดับแรกเลยเนี่ยกองทัพเรืออยากได้เรือดำน้ำมาเป็นของตัวเอง เพื่อจะเรียกว่าเสริมสร้างบารมีของกองทัพแล้วก็เสริมสร้างศักยภาพของประเทศ แต่ ตรงนี้มันไม่ผิดครับ มันผิดกันตรงที่ว่าไปทำสัญญากับประเทศจีน โดยที่ ในสัญญาต้องใช้เครื่องของเยอรมัน เสร็จแล้วเนี่ยพอเซ็นสัญญากันเสร็จปุ๊บแล้วเกิดข่าวบอกว่าโอ้เยอรมันคว่ำบาตรจีนก็เลยไม่ส่งเครื่องให้ ซึ่ง พอไปไล่ไทม์ไลน์ดูแล้วเนี่ยอ้าวเขาคว่ำบาตรกันก่อนที่จะมาเซ็นสัญญากันแล้ว คนที่เซ็นสัญญาก็รู้ดีเพราะว่าเป็นข่าวไปแล้วทั่วโลก เออ แล้วผิดไหมวะ หนึ่งรู้ว่าเขาคว่ำบาตรเซ็นไปปุ๊บมึงไม่ได้เครื่องของเยอรมันแน่นอน แล้วจีนก็มาพัฒนาเครื่องของตนเอง แล้วก็จะเอามาให้ใช้ ซึ่งตอนนั้นก็ยื้อยุดฉุดกระชาก ไทยพยายามไปขอเครื่องของเยอรมัน เยอรมันบอกกูไม่ให้เครื่องของกูใช่ไหมต้องเป็นเรือของกูแล้วเอาเรือจีนเอาเครื่องไปใส่ ตกลงแล้วเทคโนโลยีเดี๋ยวจีนจะรู้ความลับหมดอะไรก็ไม่รู้นี่ก็คือเรื่องของเรื่องแล้วเพื่อนๆคิดว่า เรือดำน้ำที่ผิดสเปคไม่ตรงปกแล้วประเทศไทยเซ็นทีแรกภูมิธรรมไม่ยอมเซ็นตอนนี้ <laughs> เป็นทหารด้วยกันเขาเซ็นเลยแต่เพื่อนๆคิดว่า ประเทศเราสมควรจะอยู่อย่างนี้ต่อไป หรือว่าเราไม่ยอมเราจะแสดงออกยังไงมาแลกเปลี่ยนกันครับ คิดใหญ่ทำเป็นเหม็นทุกโครงการตลาดเน่า